ชาวบ้านแห่ไหว้ตะเคียนทองโบราณขอเลขเด็ดได้สมใจเล็งเสี่ยงโชคงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พะเยาโค้งสุดท้ายหวยใกล้ออกชาวบ้านดอกคำใต้แห่จุดธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภตะเคียนทองโบราณอายุห้าร้อยปีได้เลขเด็ดสมใจเล็งเสี่ยงโชคหวังรวยรับปีใหม่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านปินอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาต่างพากันนำดอกไม้ธูปเทียนน้ำเขียวน้ำแดงพวงมาลัยเข้ามาขอโชคลาภต้นตะเคียนทองโบราณอายุห้าร้อยปีบริเวณวัดศรีเมืองไม้ซึ่งเป็นต้นตะเคียนที่เก่าแก่ที่ชาวบ้านนำมาไว้ภายในวัดที่ผ่านมามีชาวบ้านมาขอโชคลาภต่างไม่ผิดหวังและในช่วงปีใหม่นี้ชาวบ้านได้มาจุดธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภและล้วงลูกปิงปองในไหได้เลขสามตัวหกสามเก้าและเลขสองตัวแปดสี่จึงนำไปเสี่ยงโชคหวังรวยรับปีใหม่ทั้งนี้ต้นตะเคียนมีขนาดยาวห้าเมตรกว้างเท่ากับสองคนโอบ สีดำบริเวณภายในมีเครื่องเซ่นไหว้และชุดไทยพวงมาลัยเป็นจำนวนมากจากผู้ที่ได้โชคลาภนำมากราบไหว้และแก้บนโดยบริเวณต้นตะเคียนมีรอยแป้งลูบจนขาวโพลนจากผู้ที่มาขอโชคขอลาภและในวันนี้คอหวยไม่พลาดที่เข้ามาขอโชคลาภต่างไม่ผิดหวังได้เลขเด็ดสองตัวสามตัวเตรียมนำไปเสี่ยงโชคหวังรับโชคปีใหม่